พูดไว้ในคลิปไงนะครับ แต่ว่าผมเอามาคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะแต่ว่าจะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ในช่อง
ถือว่าเป็นการแก้ต่าง
ช่องอะไรวะ เออจำช่องตัวเองไม่ได้วะ <laughs> มีช่องนะแต่ว่า
ห้าสิบเนาะ
เออ
เอาไป
ไม่ต้องถามช่องนะครับไปละ
วันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับ
ลุยเกมเลย
มาฟรีบัตร Garena กันนะครับถ้าน้องๆอยากตามมานะครับ
อ้าวเกมอยู่ไหน
ก็กดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ
มา
โอเคพอกดแล้วนะครับก็จะมาที่เว็บ
ลุยเกม
Let's Tech Shop นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เข้าสู่ระบบก่อนนะครับ อ่า เข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับ
ได้แล้วแม่ได้ถ่ายคลิปแล้ว
โอเคเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับเติมเงินครับผมนะครับ เติมเงินได้สามช่องทางนะครับ
แต่เครื่องช้าจริงนะ
ก็จะมีอ่า TrueMoney TrueMoney Wallet แล้วก็ KBank นะครับ
โหดจัดบรัดปู
อ่าจะเลือกเป็น TrueMoney Wallet นะครับ โอเค แล้วก็ครับโอนเงินไปที่ True Wallet เบอร์นี้นะครับ แล้วก็เอาเลขบัญชีนะครับมาวางนะครับ โอเคง่ายๆนะครับในการ
ส่งแล้วครับผมส่งไปแล้วนะเนี่ย ที่หนูส่งไปแล้ว
นะครับส่งของรางวัลนะครับ
เออ
เลือกไป
มันช้าจริงดิแหละ
โอเคแล้วก็นะครับไม่ต้องการเสียนะครับสองครั้งนะสิบเครดิตนะครับอ่าครับ เราก็อยู่กับ Garena
แต่ว่าเน็ตหนูเร็วอยู่แล้ว
ห้าร้อยเกม
โหดจัดบราปอปอปอ
เยี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนหนูก็ปัญหาว่าหนูกากหนูเล่นโหดแล้ว ไม่ได้ดูอะไรมาก แค่โดดร่มแล้วไปยิงแต่ว่าไม่ลงแรงนะเบื่อ
พี่ไม่แน่ใจนะว่ามันว่ามันได้จับเสียงเมาส์พูดหรือเปล่า
แต่ก็ช่างนะ มามาดูเกมกันเลยไม่รู้เจอบอทแล้วไม่เจอ แต่ว่าเครื่องมันช้ามากเลย เราจัดประกอบ เงี้ยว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  เวลาลงเวลาลงคลิปแล้วลงไง
อ๋อลงทาง YouTube
อ๋อ
ครับเออ
อ๋อ YouTube หนูหนูเคยลงช่องหนึ่งแล้ว เออคราวนี้ก็ไม่ลงอะไรมากกดเข้าไปเลย นี่ไงช่องหนู หนูหนูหนูทำช่องไม่ค่อยเก่ง โอ้ยกดไม่ได้ กดไม่ได้ เอ้ยกดผิด นี่ไงช่องหนูทั้งหมดเลย
อืม
หนูลงเป็น บางทีหนูไม่ค่อยดูบ่อยมากช่องตัวเองไงเบื่อ ไปดูอะไรดูแล้วเออไปดูนะ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อืมอันนี้รวยแน่นอนท่านผู้ชม รู้จัก
อ๋อเออ
ไต ตั้น ผมอยากหนึ่งหนึ่งกับยูรายมาก
อ่า
ถึงผมไม่ค่อยรวย กดไลค์กดแชร์แล้วกด
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปคอนโดหรือว่าไปบ้านอาม่าเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าของที่บ้านที่ของที่คอนโดแฟนย้ายไปโรงแรมแล้ว
กดกระดิ่งก็ด้วยนะเพื่อน ไม่ได้เมาเกานะเพื่อน เออเธอแต่เป็นเป็นบันคือกองงอนองกแกง กองกระดองปกปักก็ปักปักก็ปีวิทเบอร์ปอปปเป็นเป็นเบอร์ปอเป็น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 
อ่าโอเคงั้นก็ อ่างั้นก็งั้นเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้หนูกลับคอนโดใช่ไหม
เอ้ย
โอเคครับ
เออรอแป๊บนึงนะ รอรอรอ บอดี้เน็ตช้าไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ เปิดมาไม่ถามอะไร บางทีก็เล่นทีตายนะบางทีก็เล่นโปรนะท่านผู้ชม พอดีเล่นบางทีเล่นโปรบ่อยมาก ไม่ค่อยเล่นไอ้นี่ ธรรมดา ชอบเล่นโปร คราวนี้โชว์ฝีมือให้เห็นแล้วไม่เล่นโปรแต่ว่าเล่นธรรมดา นี่ไม่ได้ลงโหมดแรงอ่ะไม่เจอบอทหรอก เล่นโหมดนี้เจอคนตลอด
อ่าโอเคไม่ใช่
อ๋อ นี่เหรอ
อืม
ช่องอะไรเหรอ
เออพี่ผมไม่บอกดีกว่า
อ๋อเหรอ ช่องอะไรอะถามมาเลยจะรู้ เดี๋ยวไว้ความลับอีกแล้วเหรอ ช่วงชื่อชื่อมันไม่ค่อยเหมาะสมเหรอ ใช่ปะ
ฮะ
ชื่อมันไม่ค่อยเหมาะสมเหรอ
อ๋อเปล่าครับ
อ้าว แต่ว่าหนูก็เห็นช่องพี่นะ ช่องชื่อพี่อ่ะ
อ๋อ
หนูเห็นบ่อยๆนะ แต่ว่าบางทีก็ไม่ค่อยเห็น
อันนี้คนดูช่องพี่ อ่ะพี่ปิดไปแล้วกัน
โอ้โห โอ้ยชัดเลย
เฮ้ย พี่แค่ดูคนแค่ดูคนดูเฉย
เออ นี่คือเกี่ยวกับการ์ตูนใช่ไหม
ๆใช่ครับ เกมพี่ก็เล่นนะ
มาเลยวันนี้ก็ไม่ได้เลยอะไรมากพอดีพี่พี่คนหนึ่งมาสอนน่ะ ก็เลยทำคลิป คลิปแรกๆมา มาจนคลิปสุดท้ายที่กำลังบอกลากับท่านผู้ชม ไปอันยาวนานไปเลย โอจัดประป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 ะหยุดปะปะหยุด มาคราวนี้แม่ก็ปิดเสียงได้แล้ว อืม อะไรเหรอ สัตว์ทะเลดิ
เนี่ยเกมมันจะประมาณนี้
โอ้
ภาพภาพมันไม่ค่อยชัดหน่อยนะเน็ตพี่ไม่ค่อยดีตรงนี้
คอมเหรอ
ฮะ
เล่นในคอมเหรอ
ใช่ครับพี่เล่นในคอม
ว่าแล้ว <laughs> หนูไม่ค่อยเล่นในคอมหนูเอ้ยหนูไม่มีคอมแหละ
อ๋อ
พูดผิดเครื่องมันแหลกจริงนี่หว่า คิดว่าแหลกปลอม
ถ้าเล่นในคอมก็ง่ายกว่านะ
เออมันไม่แหลกใช่ไหม
ฮะ
มันไม่แหลกใช่ไหม
อืมก็ใช่
แต่ว่าบางทีมันแหลกไหม
ฮะอะไรครับ
บางทีมันแหลกไหม
เออแล้วแต่แล้วแต่โปรแกรมที่น้องใช้เล่นครับ
เออ พอดี เล่นพอดีคุยกันอยู่อะท่านผู้ชมนะอย่าไปสนอะไรเรื่องนั้นอะ ส่วนกับเรื่องฝีมือของ ผมเหมือน ของปลอม ใช่ กูจัดประหลัดปอกปัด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  พอดีไม่มีอะไรร้องเพลงก็เลยร้องนี้ไป โอ้เธอบอกก็เป็นบริษัทกำลังจะเก่งเลยก็เราก็ปัดไม่ไป ก็เธอบอกก็เป็นบริษัทกะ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  มาแล้วอยู่ที่สูง สูงสุด เครื่องมันแหลกจริงว่ะ เอาเอาออกไงอ่ะ โอ้ตกใจหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องมันแหลกแล้วจะเล่นยังไงอ่ะแบบนี้ ไก่แน่นอนไม่ได้ใครไก่นะเราไก่ เอออย่าไปสนใครนะไก่หมด ไก่หมดตี้ อืมเครื่อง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 แหลกเครื่องแหลก นี่เครื่องแหลกไม่ไม่ มันเป็นเพราะอะไรเหรอ
หืม
มันเป็นเพราะอะไรเครื่องแหลก
อ๋อเป็นเพราะมันทำงานหลายอย่างพร้อมกันไงมันถ่ายคลิปไปด้วยเล่นเกมไปด้วย
อ๋อ ก็ช่างพอดีเล่นผมแล้ว
มันก็เลยมันก็เลยกระตุกครับ
โอ้ อย่าทำให้เครื่องแหลกน้ำมันน้ำมันมน ทำให้เครื่องแหลกเจอคนแล้วแต่ว่า ก่อนที่จะยิงอ่ะอย่าอย่าให้คนยิงเราตายก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมถามว่าเราไก่ อู้อู้อู้ เกือบแล้ว เครื่องเครื่องเครื่อง อืม มันจะของมันแหลก ขอโทษนะท่านผู้ชมพอดีเครื่องมันแหลก ถ่ายคลิปแล้วเครื่องแหลกแหลกแหลก เออเออเออเจ็บเฮ้ยรู้รู้รู้นะ รู้นะรู้นะ รู้ โอ้ตาย จะยิงกันงานสักหน่อยแต่ว่าโดน ยิงตายอะครับ เอาใหม่ใหม่ท่านผู้ชมเอาใหม่ เอาใหม่ท่านผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับเอาใหม่ ขอรับก่อน อะไรเหรอ ฮะ อะไร เออ ช่างมันนะครับแม่พูดอยู่แล้วเออคราวนี้เล่นในโหมดฟรีสไตล์มั่งเล่นโหมดฟรีสไตล์นะครับ
อะไรครับเนี่ย ใช่ครับ โอเคครับ อ๋อโอเคครับแม่
อืม อ้าววันนี้ก็
เอ่อ
ไปกัน
พี่พี่ครับพอดีแม่ผมโอนให้พี่ไปสองพัน ให้ให้ให้พันหนึ่ง
พูดจัดปาลัดต่อ มาเลยมาเลย ข้าอย่างเนียนเหมือนเคยเรียนมา พูดจัดปาลัดต่อ เฮ้ยเกิดตรงนี้พอดีเลย เออเอ้า เปิดมาตายเลย เอ๊ะ เมื่อกี้เออเฉยเออ อืม พอดีเครื่องแหลกอะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เรียก พุทจัดปาลัดก็ อย่าอย่าอย่าโอ้ย งั้นจบเพียงเท่านี้นะครับถ่ายมานานแล้ว เมื่อยมือเมื่อยแขนแล้ว